เขามีหม้อหุงข้าวให้
สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ
ถ้าลูกก็คือได้เอาข้าวมาเนาะ
นี่ค่ะ
มีทุกอย่าง
นี่ค่ะ เป็นที่พักเด้อค่ะเด้อ แถวจันทบุรี ที่พักหยังนะนุก ชื่อหยังนะนุก
มาร์ตินโฮมสเตย์
มาร์ตินใช่ไหม มาร์ตินโฮมสเตย์เด้อค่ะทุกคน วิวติดภูเขาเนาะ ติดทะเลเนาะค่ะ เนี่ย ถ้าผู้ใดมา มาพักได้เลยเด้อ นี่เป็นสะพานข้ามแบบยาวไปทางพุ้นสิเป็นตลาดอาหารทะเลเนาะค่ะ สุดสะพานเลยเนาะค่ะ เนี่ย น่าอยู่มาก เป็นโฮมสเตย์แบบ มาแบบเป็นครอบครัวมาหยังก็ได้เนี่ย นั่งตกปลาตกหยังได้สบายๆ เลยค่ะ ชิลๆ เนาะ เนี่ย โอ้ มะพร้าวก็มีเด้อค่ะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ย เฮาแค่ซื้อแบบว่าเครื่องหยังเฮามากินเองเนาะ เพิ่นมีให้เบิดเลย คือครัวบ้านเฮาเลยจ้ะ เนี่ย นี่ค่ะ ถ้วยจานชามมีหมดเลย หม้อหุงข้าวก็มี เฮาเตรียมข้าวมาหุง เตากงเตาแก๊ส คือครัวบ้านเฮาเองเลยค่ะ เป็นอยู่แบบครัวบ้านเฮาเลย มีกระติกน้ำร้อน มีกาแฟเนาะค่ะ มีทุกอย่างนะคะเนาะ มีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน เฮาเตรียมแค่แบบว่าอาหารการกินมา อันนี้ก็เตรียมไว้เนาะ สิตำมะฮุ่งค่ะ นี่ น่าอยู่มาก นี่ค่ะทุกคนจ้า เนี่ย ติดทะเลจ้ะ ติดทะเลเลย ริมทะเลเลยค่ะทุกคน <laughs> บ่ว่าแต่ติดอยู่ริมเลย ง้อยตะฝั่งเลยค่ะ บรรยากาศโคตรฟินเลย มาเด้อค่ะเด้อทุกคน ตอนนี้กำลังจุดเตาถ่านสิย่างเนาะ ย่างหมึกย่างกุ้งกินเนาะ เนี่ย ฟินสุดๆ มาร์ตินรีสอร์ทบ่ โอ้ มาร์ตินโฮมสเตย์ เว้าแล้วเว้าอีกอยู่ก็ลืมนะคะ เนี่ย มักบรรยากาศทุกคนเอ้ย เนี่ย เนี่ย นี่แหละ ห้องนอน โอ้ย เนี่ย แล้วก็ เห็นไหม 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 บรรยากาศสุดๆ ฟินๆ เลย มองไปเนาะ ร่มรื่นเนาะ สุดยอด มาร์ตินโฮมสเตย์ จำไว้เด้อค่ะ ที่จันทบุรีนะคะเนาะ อันนี้มาเลย มักแต่ว่าด้านหลังเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาวิวสวยมาก ริมทะเลเลยค่ะ เลาะริมทะเลมาเลยเนาะ ปักหมุดมาเลยนะคะ เป็นแม่น้ำจันทบุรีว่าซั่น บ่แม่นทะเลเด้ล่ะค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็เชื่อมต่อกันกับไอ้ทะเลเนาะ มันสิคล้ายๆ แม่น้ำบางปะกงนะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ มันจะคล้ายๆ คือกันเลยทุกคน เป็นแม่น้ำจันทบุรีเนาะ มันจะเป็นปากอ่าวแหละ เนี่ยจะเป็นเรือประมงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ พี่ปูสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ย ชาวบ้านหาแบบเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน เป็นแม่น้ำจันทบุรีนะคะ เห็นบ่ชาวบ้านเนาะ เพิ่นก็หาอยู่หากินเนาะค่ะ เนี่ย น่าเที่ยวมาก สุดๆ ผู้ใดอันนี้ก็หาเบ็ดมาตกปลาตกหยังได้เลย เนี่ยค่ะทุกคน มันแบบบ้านๆ เฮาเลยเนาะ มักคักเนี่ย ถ่ายแล้วถ่ายอีก คลิปนี้พี่ปูก็คือสิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เบิ่งวิวเนาะค่ะ